ห้าสิบ ประโยคและสำนวนภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยใช้จริงในชีวิตประจำวันกับครูหนุนเองจ้า อี พี หนึ่ง ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks ให้นะคะ แล้วถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามครูหนุนอย่าลืมกดติดตามนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันค่ะ วิธีการเรียนนะคะ ฟังแล้วพูดตาม จดใส่สมุดแล้วก็ฝึกพูดทุกวันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูประโยคแรกกันค่ะ ฉันกำลังรอคุณอยู่
I've been waiting for you. I've been waiting for you.
จริงๆ เนี่ยสามารถพูดว่า I'm waiting for you ก็ได้นะคะ แต่ถ้าพูดแบบ I've been waiting for you ในประโยคนี้จะให้ความรู้สึกของการรอมาสักพักแล้วรอมันประมาณว่ารอนานแล้วนะเธอ <laughs> เชิญเข้ามาข้างในก่อน
Come in, please. Come in, please.
เวลาที่เราจะเชิญนั่งนะคะ ก็สามารถพูดได้ว่า
Have a seat, please. Have a seat, please.
Seat ตรงนี้แปลว่าที่นั่งนะคะ ส่วน have a seat เนี่ยมันเป็นสำนวนค่ะ เชิญนั่ง ซึ่งเราอาจจะได้ยินอีกคำหนึ่งค่ะ
Take a seat, please. Take a seat, please.
ใช้ได้ทั้งสองอันเลยค่ะ ทั้ง have a seat take a seat ชวนดื่มกาแฟนะคะ ก็อาจจะถามเขาว่าคุณอยากดื่มกาแฟไหม แบบสุภาพนะคะ จะขึ้นด้วย
Would you like? Would you like some coffee? Would you like some coffee? Would you like some coffee?
ใช้ do you want ได้ไหม ได้นะคะ แต่ would you like จะสุภาพกว่าค่ะ คุณอยากทานไอศครีมไหม
Would you like ice cream?
จะต้องมี s ด้วยนะคะ
Ice cream. Would you like ice cream?
ถ้าอยากจะชวนเขาไปที่ไหนนะคะ ก็อาจจะบอกว่า
Would you like to go to
แล้วก็เติมสถานที่ค่ะ เช่น คุณอยากจะไปสยามพารากอนไหม ก็ขึ้นต้นด้วย
Would you like to go to Siam Paragon?
สยามเนี่ย ถ้าจะอ่านภาษาอังกฤษจริงๆนะคะ มันจะอ่านว่า Siam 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 Paragon ถ้าเราอยากจะชวนไปชายหาดชายทะเล ไหนลองเติมคำในช่องว่างดูนะคะ ลองนึกคำศัพท์คำว่า ชายหาดดูนะคะ
Beach beach.
เสียงยาวนะ อย่าออกเป็นเสียงสั้นนะคะ ความหมายมันจะเปลี่ยนนะจ๊ะ อ่ะไหนลองพูดทั้งประโยคดูค่ะ
Would you like to go to the beach?
Would you like to go to the beach?
เมื่อได้ประโยคนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าอยากจะชวนไปไหนก็แค่เปลี่ยนสถานที่ข้างหลังแค่นั้นเองค่ะ
Would you like to go to?
แล้วก็ใส่สถานที่เข้าไปค่ะ คุณอยากจะกินอะไรไหม
Would you like something to eat? Would you like something to eat?
คุณอยากดื่มอะไรไหม ลองเติมคำศัพท์ข้างหลังเองนะคะ ข้างหน้าก็เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ
Would you like something
To
drink? Would you like something to drink?
คุณอยากจะดื่มอะไรไหม ขอน้ำสักแก้วค่ะ ครับ
I'd like a glass of water, please. I'd like a glass of water, please. I'd like
มันย่อมาจาก I would like นะคะ แปลว่าฉันอยากจะ
a glass of water
ก็คือขอน้ำสักแก้วหนึ่ง การใส่ please เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราพูดค่ะหรือครับอะค่ะ เพราะภาษาอังกฤษมันไม่มีค่ะกับครับ ใส่ please เข้าไปก็จะดูสุภาพขึ้นนะคะ สังเกตอีกนิดนึงนะคะ ตอนที่คุณหนุนพูดคำว่า
A glass of water glass of
เนี่ย พอ s ไปควบกับ o จะออกเสียงเป็น
glass of glass of a glass of water
ลองพูดดูนะคะ
A glass of water.
ทีนี้ทั้งประโยคนะ
I'd like a glass of water, please.
นี่เราอาจจะพูดสั้นๆก็ได้นะคะ ขอกาแฟค่ะ ขอกาแฟครับ
Coffee, please.
แค่ใส่ please อะค่ะ มันก็เหมือนกับเราพูดค่ะหรือครับอะค่ะ Coffee please ไหนลองขอชากันดูค่ะ ชาภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ นึกออกไหมเอ่ย
Tea. Tea, please. Tea, please.
ขอชาค่ะ ขอชาครับ ขอพบจอห์นได้ไหม
Could I see John? Could I see John?
ถ้าจะพูดว่า
Can I see John?
ได้ไหม ได้นะคะ แต่ could I สุภาพกว่าค่ะ ถ้าเราจะพบใคร เราก็แค่เปลี่ยนชื่อคนข้างหลังค่ะ เช่น ขอเจอคุณหนุนหน่อยได้ไหม
Could I see
ครูหนุน แบบนี้ค่ะ รอสักครู่นะ
Just a moment, please.
Just a moment, please. คำว่า just นะคะ อย่าลืมออกเสียง st ข้างหลังด้วยนะ Just a moment, please. Just a moment, please. อุ๊ย ขอโทษด้วยนะ เขาออกไปข้างนอกอะ I'm sorry. I'm sorry. อันนี้ก็คือบอกเขาว่า เออ คนที่เขามาหาไม่อยู่อะเราก็ขึ้นด้วย I'm sorry เออ ขอโทษด้วยนะที่เขาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย He is out now. He is out now. He is เนี่ยจริงๆอ่ะเวลาพูดมันจะพูดสั้นๆค่ะ เป็น he's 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 out now. He's out now แบบนี้ค่ะ ลองทำประโยคนะ I'm sorry, he's out now. หรือถ้าจะบอกว่า เออ เขาไม่อยู่นะตอนนี้ เช่น ขอโทษด้วยนะ Mary ไม่อยู่ตอนนี้ I'm sorry, Mary is not in now. เราสามารถเปลี่ยนชื่อคนที่เขามาถามหา แล้วก็บอกไปว่าไม่อยู่ได้อะค่ะ เช่น ขอโทษนะ ตอนนี้คุณหนุนไม่อยู่อะไหนลองพูดดูนะคะ I'm sorry, ครูหนุน is not in now. นักเรียนก็สามารถจะเอาประโยคนี้ไปใช้จริงได้โดยการเปลี่ยนชื่อคนได้เลยค่ะ ฉันมีนัดกับเพื่อนคืนนี้ I have an appointment with a friend tonight. I have an appointment with a friend tonight. Have an appointment แปลว่ามีนัดนะคะ แต่นี่ก็ค่อนข้างเป็นทางการหน่อยค่ะ ถ้าเราพูดชิวๆก็บอกว่า I'm seeing my friend tonight ก็ได้นะคะ I'm seeing my friend tonight. ลองเปลี่ยนคนที่เราจะไปเจอเป็นแฟนดูค่ะ ฉันมีนัดกับแฟนคืนนี้ I have an appointment with my boyfriend tonight. แต่ถ้าแฟนเป็นผู้หญิงก็เปลี่ยนเป็น my girlfriend. I have an appointment with my girlfriend tonight. แบบนี้ค่ะ นี้ลองเปลี่ยนเป็นเจ้านายดูค่ะ พร้อมหรือยัง มา I have an appointment with my boss tonight.
I have an appointment with my boss tonight. เราสามารถเปลี่ยนคนที่เรานัดหมายได้โดยใช้ประโยคนี้แบบนี้ค่ะ ลองมาเปลี่ยนเวลากันดูนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราใช้คำว่า tonight แปลว่าคืนนี้ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นบ่ายนี้ล่ะคะ เช่น ฉันมีนัดกับเจ้านายบ่ายนี้ จะพูดยังไงคะ
I have an appointment with my boss this afternoon. I have an appointment with my boss this afternoon.
ก็แค่เปลี่ยนเวลาข้างหลังแบบนี้ค่ะ ไปหาอะไรกินกันเถอะ
Let's have something to eat. Let's have something to eat.
มีอีกประโยคที่นิยมพูดนะคะคำว่า grab something to eat แปลว่าไปหาอะไรกินแบบเร็วๆอะค่ะคำว่า grab มันคือการคว้าอะไรมาแบบเร็วๆ ให้นึกถึงพี่ Grab ที่เขาไปคว้าของมาให้เราแล้วก็มาส่งนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้หาอะไรกินกันเถอะแบบเร็วๆอะก็พูดว่า
Let's grab something to eat. Let's grab something to eat.
ฉันอยากจะซื้อเครื่องดื่มสักหน่อยอะ
I'd like to buy some drink.
I'd like to ตรงนี้ก็แปลว่าฉันอยากจะ buy แปลว่าซื้อใช่ไหมคะ รวมทั้งประโยคก็คือฉันอยากจะซื้อเครื่องดื่มสักหน่อยนะคำว่า drink เนี่ยมันไม่ได้เป็นกริยาเสมอไปที่แปลว่าดื่มน้ำนะคะ มันอาจจะแปลว่าเครื่องดื่มก็ได้เช่นกันค่ะ ในประโยคนี้จะแปลว่าฉันอยากจะซื้อเครื่องดื่มสักหน่อย drink ตรงนี้แปลว่าเครื่องดื่มค่ะ
I'd like to buy some drink.
คุณอยากจะไปว่ายน้ำไหม
Do you want to go swimming? Do you want to go swimming?
หรือจะใช้ประโยคที่เราเรียนมาตอนแรกก็ได้นะคะ
Would you like to go swimming?
Would you like to มันจะสุภาพกว่านะคะ ถ้าคุยกับคนสนิทก็อาจจะใช้ว่า
Do you want to go swimming?
แบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราจะเสนออะไรนะคะ เราสามารถขึ้นด้วยคำว่า
How about? How about?
เช่น เอ้ย เล่นฟุตบอลกันไหมอ่ะ
How about playing football? How about playing football?
How about ตรงนี้อย่าไปแปลตรงตัวนะคะว่าเกี่ยวกับอย่างไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ถ้าเรารับปากนะคะ เราก็ขอบคุณก่อนเป็นการสุภาพนะคะ
Thank you. I'd love to.
I'd love to ก็คือฉันอยากไปขอบคุณ มันย่อมาจาก would love to would like to ที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ค่ะ กับ would love to ความหมายมันก็เหมือนกันนะคะ ฉันอยากจะทำสิ่งนั้น ฉันอยากจะทำสิ่งนี้ ในประโยคนี้ก็คือขอบคุณตกลง ฉันไป Thank you I'd love to อืม ฉันอยากทำ โอเคเลย ไป ขอบคุณ ฟังดูน่าสนุกนะ ถ้าเราสนใจจะทำสิ่งที่คนอื่นชวนหรือเพื่อนชวนเนี่ย ก็สามารถพูดประโยคนี้ได้ค่ะ Thanks Thanks That sounds fun Thanks That sounds fun That sounds fun แปลว่าฟังดูน่าสนุกนะคะ อย่าไปแปลว่า sound แปลว่าเสียงนะคะ ประโยคนี้แปลว่าฟังดูนะ That sounds fun ฟังดูน่าสนุกนะ หรืออาจจะเปลี่ยนจาก fun เป็น great ก็ได้นะคะขอบคุณฟังดูเยี่ยมเลย That sounds great That sounds great เยี่ยมเลย ฟังดูเยี่ยมมากเลย โทษนะ พอดีฉันไม่ว่างอ่ะ ฉันยุ่งมากเลย I'm sorry but I'm so busy Busy แปลว่า ยุ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดว่าฉันไม่ว่างก็คือฉันยุ่งมาก มันก็ใช้แทนกันได้ค่ะ มาพูดประโยคนี้พร้อมกันนะคะ I'm sorry but I'm so busy เร็วขึ้นสักนิดนะ I'm sorry but I'm so busy จะบอกว่าแหมมันไปไม่ได้อะฉันมีอะไรต้องทำจริง ก็บอกว่า I'm sorry I can't ฉันมีอะไรต้องทำน่ะ I have something to do. I have something to do. มาลองพูดทั้งหมดกันดูนะคะ I'm sorry I can't. I have something to do. ขอบคุณสำหรับการเชิญนะ ขอบคุณที่เชิญมานะ Thank you for your invitation. Invitation แปลว่าการเชิญนะคะ ขอบคุณที่เชิญมานะ Thank you for your invitation. หรืออาจจะพูดว่าขอบคุณที่ชวนฉันมาที่เชิญฉันมานะ Thank you for inviting me. Thank you for inviting me. ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เวลาที่เราเชิญแล้วเขามานะคะ เราก็ขอบคุณที่มานะ Thank you for coming. Thank you for coming. ขอบคุณที่มานะ ฉันดีใจมากเลยที่เธอมาได้อะ I'm glad you could come.
I'm glad you could come. Glad เนี่ยก็แปลว่าดีใจหรือมีความสุขอะค่ะ I'm glad ก็คือฉันดีใจนะ ที่เธอสามารถมาได้ You could come. ดีมากเลยที่ได้เจอคุณน่ะโอ้ดีใจที่ได้พบคุณนะ It's good to see you. It's good to see you. คำว่า serious มันแปลว่าจริงจังนะคะ เวลาที่พูดว่าฉันจริงจังนะเรื่องนี้ I'm serious. I'm serious ไม่ได้แปลว่าฉันเครียดนะคะ แต่แปลว่าจริงจัง ถ้าเราพูดว่า don't be serious ก็จะแปลว่าอย่าคิดมาก เออ อย่าไปจริงจังมากอะ Don't be serious. Serious อย่าลืมข้างหลังด้วยนะ Don't be serious อย่าเครียดนะ ถ้าในประโยคนี้มันก็อาจจะพูดว่าอย่าเครียดได้นะคะ แต่จริงๆ serious มันแปลว่าจริงจังนะคะ ถ้าเกิดเราจะแปลตรงๆเลยอะก็ต้องดูประโยคที่ใช้อะค่ะ ว่ามันควรจะแปลเป็นไทยว่ายังไงเหมาะสมนะคะ อย่างประโยคนี้อะค่ะ อย่าทำหน้าเครียดอย่างนั้นสิ ก็คืออย่าทำหน้าที่มันดูจริงจังมากมันก็ดูเครียดใช่ไหมคะ Don't look so serious. Don't look so serious. อย่าดูจริงจังขนาดนั้นสิ อย่าทำหน้าเครียดอย่างนั้นสิ ฉันโมโหแฮร์รี่ ฉันโกรธ I got angry with Harry. I got angry with Harry. ถ้าเรารู้กันว่าคนนั้นเป็นผู้ชาย เราก็บอกว่าฉันโมโหเขานะคะ ก็พูดเป็น him. I got angry with him. I got angry with him. ฉันโมโหเขา ลองเติมคำศัพท์ดูนะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันโมโหเธอที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ข้างหลังจะเติมว่าอะไรคะ I got angry with her. ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ตรงกรรมจะเป็น her นะคะ I got angry with her. ทีนี้ลองเปลี่ยนเป็นฉันโมโหเพื่อนของฉันดูค่ะ จะเติมว่าอะไรเอ่ย I got angry with my friend. I got angry with my friend. โมโหใครก็แค่เปลี่ยนคนข้างหลังนะคะ เช่น ฉันโมโหพี่ชายก็ได้ I got angry with my brother. หรือจะใส่เป็นชื่อคนก็ได้ค่ะ ฉันโกรธจอนอย่างเงี้ย I got angry with John. ฉันต้องทำยังไงอ่ะ ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ What am I going to do?
What am I going to do? ฉันต้องทำยังไงดีอ่ะ ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ Going to ในประโยคนี้เนี่ยจะแปลว่าจะนะคะ ไม่ได้แปลว่าไปใด ๆ ทั้งสิ้นนะ What am I going to do? ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ จำทั้งประโยคแบบนี้ไปใช้เลยก็ได้ค่ะ ถ้าจะถามว่าคุณโกรธฉันหรือเปล่าอ่ะ คุณโกรธฉันใช่ไหม Are you angry at me? Are you angry at me? ใจเย็นๆ Calm down. Calm down แปลว่าใจเย็นนะคะ calm มันแปลว่าสงบอะค่ะ Calm down ใจเย็นนะ หรืออาจจะพูดได้ว่า relax relax ก็คือผ่อนคลายใช่ไหมคะ ก็คือบอกให้เขาแบบ เอ้ย อย่าเพิ่งไปเครียดมาก relax ก่อน ใจเย็นก่อน relax ข้างหลังจะมี s ด้วยนะคะ relax relax ตัว x มันออกเสียงแบบนี้ค่ะ x relax เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อยหน้าเมื่อยปากไหม ถ้าได้ฝึกพูดออกเสียงตามจริงๆเนี่ยต้องมีอาการเมื่อยหน้าเมื่อยปากแล้วนะคะ ชอบคลิปครูหนุนไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมพิมพ์บอกกันไว้บ้างนะคะ เดี๋ยวครูหนุนจะทำ อี พี สอง มาให้นะคะ แล้วขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ส่ง Super Thanks มาให้นะคะ เป็นกำลังใจมากๆเลยค่ะ ใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วถ้าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ ฝึกบ่อยๆนะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะจำไม่ได้ในครั้งแรก แต่ว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆ มันจะจำได้ค่ะ แล้วก็ลองเอาไปใช้พูดจริงๆดูด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครูหนุนเองจ้า Bye Have a nice day. Mwah.